คือก็ต้องพูดกันตามตรงอะเนาะเด็กผี ในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ ถือว่าเป็นตลาดที่สำคัญของทัพปีศาจแดง manchesterunited อย่างมาก เรายังมีเรื่องให้ต้องแก้ไขในนักเตะชุดปัจจุบันอยู่อีกหลายตำแหน่งเลย แต่หนึ่งตำแหน่งที่ไม่แก้ไขไม่ได้ นั่นก็คือกองหน้าตัวเป้า ลาสมุทฮอยลุนพึ่งพาอะไรไม่ได้เลย โจชัวเซิร์กซี่เองในตำแหน่งตรงนี้เขาก็ไม่ได้เก่งกาจขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเซอร์จิมแรดคลิฟทีมงานหลังบ้านรวมไปถึงรูเบนอโมริม ต้องหาคนเข้ามาปิดจ็อบแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ได้และดีด้วย เราเคยมีข่าวกับเลียมดีแลบ แต่เป็นดาวรุ่ง พี่อ้นไม่เอาแล้ว ไม่อยากรอแล้วกองหน้าดาวรุ่ง เราเคยมีข่าวกับวิกเตอร์โอซิมเฮน คนนี้ดีประสบการณ์สูง แต่ค่าเหนื่อยก็มหาศาล หนึ่งคนที่น่าสนใจเหลือเกิน นั่นก็คือลูกน้องเก่าของรูเบนอาโมริม วิกเตอร์เยอเคเรส เรามีโอกาสที่จะคว้าตัว พี่เบนของพวกเรามาร่วมทีมได้ แต่โอกาสมันมากน้อยแค่ไหน ไปดูอัปเดตล่าสุดกันหน่อยครับ โดยล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนก็ออกมาอัปเดตเรื่องการย้ายทีมของวิกเตอร์เยอเคเรสที่เด็กผีอาจจะได้ลุ้น ถ้าหากว่าแมนยูเนี่ยเอาชนะสเปอร์ได้แชมป์ยูโรปาลีก โดยโรมาโนได้พูดผ่าน YouTube ส่วนตัวของตัวเองว่า การตัดสินใจได้เกิดขึ้นไปแล้ว เยอเคเรสจะย้ายออกจากทีม และลืมเรื่องที่เขาเคยประกาศต่อหน้าสาธารณะ ลืมเรื่องที่เขาเคยพูดในทีวีไปได้เลย เพราะความจริงชัดเจนแล้วว่าเขาจะย้ายออกจากสปอร์ติ้งลิสบอนในช่วงซัมเมอร์นี้ และคำพูดที่ว่าเคารพคือหัวใจสำคัญที่จะอธิบายได้ว่าทำไมดีลนี้จึงจะเกิดขึ้น โดยมีมูลค่าน้อยกว่าค่าฉีกสัญญาที่ 100 ล้านยูโร ซึ่งทางฟาบริซิโอ โรมาโนยังบอกอีกว่าเหตุผลที่ดีลนี้เกิดขึ้นได้ในราคาที่ต่ำกว่าค่าฉีกสัญญาก็เพราะว่าเมื่อ1ปีก่อนมีหลายสโมสรอยากได้ตัวเยอเคเรส แต่เจ้าตัวตัดสินใจยอมรับเงื่อนไขของสปอร์ติ้งลิสบอนที่ขอให้เขาอยู่ช่วยทีมอีกหนึ่งฤดูกาลหลังจากนั้นพอรูเบนอโมริมลาออกแล้วไปแมนยูในเดือนพฤศจิกายน หลายสโมสรก็เริ่มสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวเยอเคเรสไปร่วมทีมตั้งแต่เดือนมกราคม แต่เยอเคเรสยืนยันว่าจะอยู่ช่วยลิสบอนจนจบฤดูกาลด้วยความเคารพที่มีต่อสโมสร ซึ่งตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เขากับลิสบอนจะทำตามข้อตกลงร่วมกัน คือยอมปล่อยเยอเคเรสออกไปด้วยค่าตัวประมาณ 65 ล้านยูโร ดังนั้นจับตาดูดีลนี้ให้ดีในอีกไม่กี่วันหรือสัปดาห์ข้างหน้า เพราะเยอเคเรสจะย้ายทีมอย่างแน่นอน และจากข้อมูลที่ผมได้รับมาพรีเมียร์ลีกยังเป็นจุดหมายที่มีโอกาสเกิดขึ้นมากที่สุด โดยเฉพาะอาร์เซนอลและแมนยูที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวเยอเคเรส และต้องบอกว่าฟอร์มของวิกเตอร์เยอเคเรสในฤดูกาลนี้เนี่ยเข้าขั้นโหดมากๆ 56 นัดซัดไป 62 ประตูกับ 17 แอสซิสต์ ในลีกโปรตุเกสเนี่ยยิงไป 39 ประตูกับ 8 แอสซิสต์จาก 33 นัด แถมยังมี 6 ประตูจาก 8 นัดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 4 ประตู 3 แอสซิสต์จาก 6 นัดในโปรตุเกสครับ 4 ประตูจาก 3 นัดในโปรตุเกสลีกครับ และอีก 2 แอสซิสต์จาก 1 นัดในโปรตุเกสซูเปอร์คัพโอ้โห ยิงไม่บรรยะบรรยังจริงๆ ก็เลยทำให้ประสบความสำเร็จสูงมากนะ ได้แชมป์ลีกาโปรตุเกสเป็นดาวซันโวของลีก โดยยิงทิ้งห่างรองดาวซันโว 20 ประตู และยังเป็นดาวซันโวลีก 2 สมัยติดด้วย แล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ลีกได้ 2 ปีติดอีกต่างหาก แล้วก็ยังมีลุ้นช่วยทีมคว้าดับเบิลแชมป์ในถ้วยโปรตุเกสครับ ที่จะต้องเจอกับเบนฟิก้า เนี่ยโอเค เยอเคเรสอาจจะเล่นในลีกโปรตุเกสที่มันไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายนัก แต่ฟอร์มการเล่นเขาก็สม่ำเสมอ แล้วก็ยิงโหดจริงๆ วิธีการเล่นมันก็ดีกว่าลาสมูทฮอยลุนจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีสตุ้งสตังค์ไปเอามาเถอะเซอร์จิมแรดคลิฟขอร้องวะ หลังจากนี้เด็กผีก็ลุ้นกันหนักหน่อยนะ ในดีลของวิกเตอร์เยอเคเรส เพราะอีกหนึ่งทีมอย่างอาร์เซนอลเนี่ยเขาอยากได้กองหน้าคนใหม่เช่นเดียวกับเรา แถมเขาได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยแล้ว แถมเขายังมีลุ้นพรีเมียร์ลีกมาหลายปีติดกันแล้ว ส่วนของเราเนี่ยลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกลืมไปได้เลย แถมยังต้องมาลุ้นอีกว่าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใบสุดท้ายในการเป็นแชมป์ยูโรปาลีกเนี่ยแมนยูจะคว้ามาได้หรือเปล่า ถ้าเกิดแพ้สเปอร์ในนัดชิง แล้วไม่ได้ตั๋วไปเล่น UCL ก็เลิกพูดถึงวิกเตอร์เยอเคเรสได้เลยนะครับ 65 ล้านยูโร ตีเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ 55 ล้านปอนด์ คุณภาพขนาดนี้สมควรจ่ายอย่างยิ่งนะอ้าวเด็กผีคิดเห็นยังไงวิกเตอร์เยอเคเรสมาเป็นกองหน้าตัวเป้าให้กับทัพปีศาจแดง มันจะดีแค่ไหน คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือถ้ามีคนอื่นดีกว่าก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแฟนผีไร้ขนในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ